โดราเอมอนตอนแก๊สแก้นิสัยเสีย
โอ้
อย่าสิลูกแค่ขี้มูกแบบนี้มันไม่สุภาพ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ต้องให้บอกอยู่ตลอดเวลาเลย
เป็นกิริยาที่ไม่ดีเอาซะเลยนะติดนิสัยเสียก็ควรแก้ซะ
เออ แต่ว่าพ่อกับแม่ก็มีนิสัยเสียเหมือนกันนะฮะ
เอ๊ะพูดอะไรอย่างนั้นพ่อไม่มีนิสัยแย่ๆติดตัวอย่างนั้นหรอก
แม่ก็ไม่มีนะ
นั่นไงพ่อกับแม่กำลังทำอยู่
เออ
พ่อชอบเขย่าขาตลอด
โอ้ย อ้าว
ส่วนแม่ก็ชอบ
คือ
เลียปากตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยยังไงล่ะครับเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
เออคือโดนย้อนเมื่อกี้พ่อแค่คันหลังก็เลยขยับตัวไปมาเฉยๆไม่ได้ติดนิสัยเลยนะ
แม่ด้วยพอดีปากมันแห้งน่ะก็เลยเลียหน่อยเท่านั้นเองนะ
แหมก่อนจะว่าคนอื่นก็ไปแก้นิสัยตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
ว่าคนอื่นฝ่ายเดียวชัดๆที่เรื่องของตัวเองอะทำเป็นมองไม่เห็น
อาการติดนิสัยน่ะส่วนใหญ่เจ้าตัวไม่ค่อยรับรู้ล่วงหน้า
อยากให้พ่อกับแม่รู้ตัวชะมัด
เหรออ้าวได้เลยมาทำให้รู้กันเถอะ แก๊สแก้นิสัยเสีย พอพ่นแก๊สนิสัยนะนิสัยเสียก็จะปรากฏออกมาให้เห็นแบบชัดบึ้มๆเลยต่อให้ไม่ชอบเจ้าตัวก็ต้องรู้อย่างแน่นอน
เยอะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนายจะพ่นแก๊สใส่ฉันทำไมเนี่ย
อ่ะโทษทีโทษที
ไปพบกับแขกรับเชิญได้เลยครับ
ใครยินตลอด
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หล่อจัง
ก็ไม่มีนี่คะ
งั้นผมคงจะหูฝาดไป
ขอบคุณที่ชวนมาร่วมรายการนะคะ
อาการเป็นไงบ้างเหรอ
เขายังไม่ทำนิสัยเสียพวกนั้นเลย
ถ้าคิดตามที่โนบิตะบ่นไปให้ฟังนะเดี๋ยวก็คงจะแสดงออกมาเองนะ
เหรอ
รับรองได้เห็นชัดๆแน่เลย
อืม เอ๊ะยังอีกเหรอเนี่ย อืม จื๋ย
อุ้ยแค่ขี้มูกจีแหวกขึ้นใจใจเฮ้ย
เชื่อ ทำไงดีทำไงดีอ่ะ
โอ้ยสกปรกชะมัดเลยรีบไปทิ้งถังขยะเร็วๆเข้าโอ้ยคืนใจ
เอ้ยใหญ่แบบนี้มันจะลงถังได้เหรอทำไงทำไงทำไงอ่ะ
เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาข้างนอกเลยนะไปทิ้งข้างนอกเลย
เอาทิ้งข้างนอกทิ้งข้างนอกเออเออเออ
เออเร็วเร็วเร็ว
เออ เออ
อ้าวโนบิตะนั่นอะไรน่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้
อ๋อ
โอ้ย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 จะจะจะ
ยขอโทษนะครับ
นี่มันก้อนอะไรเหรอเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋อมันไม่สำคัญอะไรนะหรอกครับ
เป็นของไร้สาระครับไม่มีอะไร
ขอคืนนะฮะ
อืม
ไปเลยไปไปเลย
อะไร สีชมพูใช่
อ้าวโนบิตะ
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่น่ะ
เย้ย
เอาจะไอ้เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ฮะฮะฮึบอืม เกือบไปแล้วอะไรเนี่ยน่าสนใจไม่เบาเลย
อ๋อคือ
อ่า
อะไรล่ะเนี่ย
นั่นมันอะไรเหรอ
เอาไปเล่นดอสบอลได้หรือเปล่านะเนี่ยฮะ
เออจะบ้า
อ๋ออ่า
วายวายวายทำไงดีทำไงดีทำไงดีเฉย
ทำไงดีอะทำไงดีอะเจ๋ย
คือคือคือว่า
อย่าไปจับมันมากจะดีกว่านะ
หืม พวกนายมีปัญหาเลยจะจับอ่ะ
ไม่มีปัญหา
เฮ้ย
เออแล้วนั่นมันคืออะไรกันแน่เหรอโนบิตะ
เออก็คือมัน
คือว่าแบบแบบว่า
เออคือ
ฮ่า <laughs> ก็นั่นสิครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ดูสิโนบิตะ
อะไร คนที่โดนขี้มูกเฮ้ยคนที่เจอเมื่อกี้นี่
แม่ขอโทษที่มาช้ากว่าเวลาครับเมื่อกี้ผมมัวแต่หลงทาง
ผมไม่เป็นไรเลยแหละครับ
เชิญทานวุ้นถั่วแดงค่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ดูที่ปากแม่สิ
เฮ้ย
โอ้
ลิ้นยาวไปแล้ว
นั่นไง
โอ้ยรุนแรงเอาเรื่องเลยแฮะ
เอ๊ะเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้โห
มีเรื่องอะไร
วายวายโอ้โห
ลิ้นเพร่พ่านไปเลยนะที่รักจ๋านี่ต่อหน้าแขกเลยนะเนี่ยที่รักเดี๋ยวหยุดก่อนเก็บลิ้นเก็บ
อุ๊ย
โอ้ยลิ้นเพ่พ่านเชียว
อุ๊ยแหม เชิญดื่มชาก่อนนะคะ
ครับเชิญดื่มชาอย่าใส่ใจเลยครับอย่าคิดมากนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เออคือว่ามันยังไงยังไงอยู่นะครับลิ้นนั่นน่ะ
ฮะพ่อเริ่มเขย่าขาแล้ว
อ้าว โอ้ยถ้วยชาขยับครับ โอ้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
ลิ้นไหวหรือไงเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แผ่นดินไหวเหรอเห รอ
คราวเนี่ยพ่อกับแม่น่าจะยอมรับแล้วล่ะว่าตัวเองน่ะมีนิสัยเสียอยู่
ใจ โอ้ มันใช่เวลามาที่ไหวแล้วแบบเนี้ย
โอ้ย
จริงด้วยแผ่นดินไหว
เออ ไหวเอ้ย
หนีก่อนแล้วเข้าหนีแล้ว
ไม่ ได้แล้วโอ้โห
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
นี่คุณเลยเขย่าขาสักทีสิคะ
เธอก็เลิกแลบลิ้นเลียนั่นเลียนี่เสียทีลิ้นเกะกะไปหมดแล้ว
ไม่เคยนะ
เดี๋ยวคงจะเลิกนิสัยกันได้เองอะแหละ
แต่ยังไงผลมันแรงไปนะแก๊สของนายเนี่ยไม่ไหว
พรุ่งนี้ฉันก็เลยลงแข่งไม่ได้แล้ว
เฮ้
เอ๊ะไม่นะไม่มีใจแอนแล้วจะเรียกทีมใจแอนได้ไงอ่ะ
นะ
แล้วจะไปชนะซุปเปอร์ดอจจี้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันเองก็เจ็บใจเหมือนกันนั่นแหละ
โดราเอมอนตอนการแข่งดอชบอลสุดเดือด
ฟังนะพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันดอสบอลกับมือใกล้เคียงแล้วและที่ผ่านมาทีมใจแอนของเมืองเราแพ้ทีมซูเปอร์ดอจจี้ของเมืองข้างๆอยู่ตลอดเลยจะพวกนั้นอ่ะ มันเก่งสุดๆไปเลยจำไว้ด้วยล่ะ
ก็เขาเก่งจริงๆอะแหละ
โดยเฉพาะกัปตันที่ชื่อโอคุมะคาซึโอะทั้งเร็วทั้งแรงจนไม่คิดว่าเป็นเด็กประถมเลยทีเดียวเขาเก่งจนได้ฉายาว่าบิ๊กแฟร์เลยนะ
ยา
แถมเจ้านั่นยังเป็นลูกชายร้านคู่แข่งของฉันนี่ฉันอะเป็นหน้ามันสุดๆไปเลยนะนี่
ฉันเนี่ยละเก่งที่สุด
เพราะงั้นปีนี้ฉันก็เลยอยากให้เมืองเราชนะทีมซูเปอร์ดอจจี้นั้นให้ได้เลยทีเดียวพวกนายช่วยตั้งใจให้เต็มที่ด้วยล่ะ
ตั้งใจไปมันก็เท่านั้นละมั้ง
เฮ้ยโนบิตะไหนพูดว่ายังไงนะ
เอาเปล่าไม่ได้พูด
เอาละงั้นมาซ้อมพิเศษกันซะ
เย้
เอ๋
คนที่จะลงแข่งคือแปดคนนี้โนบิตะเป็นตัวสำรองไปก่อน
อืมตัวสำรองนี่แหละดี
นักกีฬาในสนามที่โดนบอลของคู่แข่งจะต้องออกไปที่ด้านข้าง ถ้าคนด้านข้างปาโดนคนในสนามจะได้กลับเข้าไปในสนามใหม่อีกรอบหนึ่งมีเวลาจำกัดแค่เพียงห้านาทีเท่านั้นทีมที่มีคนเหลือในสนามเยอะกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไป อยากบอกว่าฉันคิดค้นอาวุธลับเอาไว้แล้วล่ะนะ
อาวุธลับนั่นเหรอ
เออฉันคิดค้นวิธีการต่อกรกับบอลของเจ้าบิ๊กแบร์นั่นเอาไว้แล้วด้วยมันคือบอลความเร็วสูง Jumping Giant Ball เอาละลองรับดูก่อนเลยนะซินิโอ นายรับที
เฮ้
เฮ้ย นี่ อย่าหายอย่า Jumping Giant Ball ฮะ
โอ้ยโอ้โห
ฮ่าเป็นไงแบบนี้ชนะได้แน่ๆเลย
ล้ำเส้นเข้ามาก็ฟาวซี่ใจแอน
เอาเฮ้ยจริงด้วยโอ้โห ไอ้ อ่าเอาข้อเท้าเออ
โอ้ใจแอน
ใจแอน
เออ เออ
เป็นอะไรมากไหมใจแอน
หมอบอกว่าแค่ข้อเท้าพลิกไม่ต้องห่วงหรอกแต่กว่าจะหายดีต้องใช้เวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่พรุ่งนี้ฉันก็เลยลงแข่งไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะไม่นะไม่มีใจแอนแล้วจะเรียกทีมใจแอนได้ไงอ่ะ
นะ
เราจะไปชนะซุปเปอร์ดอจจี้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันเองก็เจ็บใจเหมือนกันนั่นแหละ ขอเดิมพันกับพวกนายฉันจะเป็นโค้ชให้เองนะพวกนายช่วยสู้ให้ชนะทีได้มานะ
แต่ว่าทีมของเรามีสมาชิกไม่ครบนะ
ในเมื่อฉันเจ็บแบบนี้ก็ต้องให้โนบิตะมาเป็นตัวจริงแทนแล้วล่ะ
เยอะ
โนบิตะการแข่งขันครั้งนี้นะมันขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ
เย้ย
พยายามเข้านะโนบิตะ
ตั้งความหวังกันขนาดนี้ก็หนักใจอะสิ
นายอย่าได้เข้าใจผิดไปสิ
เฮ้ยโอ
นายลงเพื่อให้ครบจำนวนเท่านั้นเองแค่ไปยืนเฉยๆก็ยังดีอย่าถ่วงแข้งถ่วงขาเพื่อนร่วมทีมก็พอแล้ว
้
เอา
ขอทดสอบกันว่าโนบิตะมีฝีมือการเล่นระดับไหนนะเอาละแต่ลองปาบอลให้สุดแรงทีสิเอาเลย
ได้ดิ ฉันเองถ้าเอาจริงก็ทำได้ จัมปิ้งโนบี อะอะอะ
เถอะ
วายวาย
โอ
โอ้ย
้ว้า
เออโนบิตะเอ้ย
อุ้ย ไม่ได้เรื่องต่อไปทดสอบการรับบอล
เอาละนะโนบิตะคอยมองบอลเอาไว้นะเฮ้ย อ่ะเอาเลยไปนะ
โอเคมาเลยมาเลย จะมาจะไป
โอ้โห
อ๋ออีกแล้ว
อ๋อยอ๋อโอ้ยห่วยเกินไปแล้ว
เท่าที่ดูท่าทางแล้วจะฝึกให้เก่งเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้อะสินะ
อืม ฉันมีของวิเศษดีๆให้ใช้แล้วเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อน หุ่นยนต์ช่วยฝึก นี่
อะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ปลาหมึกแดงเหรอ
ฮะมันคือหุ่นยนต์ปลาหมึกที่เป็นคู่ซ้อมในกีฬาลูกบอลต่างๆ ปรับเป็นโหมด dodgeball เลยนะอ่าทีนี้โนบิตะนายพยายามหลบบอลนะ
อืมโอเค เข้ามาได้ทุกท่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
ว่าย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 ดูไม่ออกเลยว่ามันจะมาด้วยหนวดไหนอะเอา ฉันไม่อยากเล่นดอดบอลอะไรนี่แล้วล่ะ
<laughs> แตกคอกันเองเหรอ
เฮ้ยโอคุมะ
ที่ต้องบาดเจ็บก่อนแข่งอ่ะก็เพราะนายมันเฟอะฟ้าเองนั่นแหละ
ว่าไงนะนี่
ช่างเถอะเพราะต่อให้พยายามยังไงนะคนที่ชนะก็ยังเป็นพวกฉันอยู่ดีอ่ะ
ไปไปเถอะ
ไม่โดนดูถูกเพราะโดนพิตาล้วนๆเลยเห็นไหมเนี่ยท่อ
ความผิดฉันที่ไหนอะนายสะดุดขาเจ็บเองต่างหากล่ะ
ว่าไงนะแน่จริงพูดมาอีกรอบสิเดี๋ยว
เย็นไว้ เย็นไว้
โดน
เย็นไว้ก่อนเย็นไว้ก่อนใจแอนเดี๋ยว
ขึ้นเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าถอย
คนแล้วเหรอ
ใจแอน
เฮ้ยใจแอน
ใจแอน
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้นี่
ก็จริงนะแถมต่อให้ฝึกหนักยังไงพวกเราก็ชนะซูเปอร์ดอทจีไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
โดราเอมอน
หืมเออเออ ในเวลาแบบนี้ก็ต้อง แก๊สดรามาติก พอพ่นแก๊สนี่ไปรอบๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะความรู้สึกจะ over ตามไปหมดเลย
อ๋อเหรอ โอ้โห
ทุกคนทำไมถึงยอมแพ้ซะแล้วล่ะขอเพียงสู้แค่ตายจากการแข่งไหนก็ย่อมชนะได้ทั้งนั้น
ถูกต้อง และคนที่เจ็บปวดที่สุดคือใจแอนถ้าพวกเราไม่พยายามใครจะมาช่วย
อืมใช่แล้วจ้า
เอ้ย เอ้ย
ใจแอน
อะ
ใจแอน
นี่พวกนาย อุตส่าห์ตามมาเลยเหรอ
ฉันผิดเองเลยใจแอน ฉันจะไม่ล้มเลิกกลางคันอีกแล้ว
มาคว้าชัยชนะไปด้วยกันเถอะนะใจแอนนะ
มาร่วมแรงร่วมใจพยายามไปด้วยกันนะ
โนบิตะทุกคน ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆโชคดีเหลือเกินที่มีพวกนายเป็นเพื่อนฉันอะ ดีละพวกเราไปซุ่มฝึกรับที่ภูเขากันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า
ประตูเวลา ถ้าปิดประตูเวลาลงแบบนี้นะเวลาจะค่อยๆไหลไปช้าๆทีนี้พวกเราก็จะได้มีเวลาซ้อมเพิ่มขึ้นบ้างอีกนิดนึง
ดีละในเมื่อจะลุยทั้งทีก็ขัดเกลาจุดแข็งของทุกคนกันดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนจุดแข็ง
โนบิตะน่ะ
เออ
เดี๋ยวหลบบอลให้ได้ก่อนรู้ไหม
อ้าว
อาจจะงั้นก็ปรับ option ของหุ่นยนต์ช่วยฝึกนะ
option
เอาอะนะ
เอ้ย
ถ้าโดนลูกบอลน่ะนะจะโดนไฟช็อตเพราะงั้นต้องหลบใจให้ดีสิหลบให้ดี
เอาล่ะเริ่มฝึกพิเศษได้เลย
หลบให้ดีหลบปั๊บหลบปั๊บ
โอ้ย
เก่งมากเลยโนบิตะถ้าจะทำก็ทำได้นี่เพื่อน
สำเร็จ หลบได้หมดทุกลูกเลย
โนบิตะนะยังพยายามขนาดนั้นพวกเราก็ต้องพยายามบ้างแล้ว
ใช่แล้วล่ะ
ชิซุกะมีจุดแข็งอยู่ที่การขว้างนะเน้นฝึกการเล็งขว้างให้แรงขึ้นอีกเอาเลย
โอเคเลยนี่แน่
สวิงแขนให้กว้างกว่านั้นอีกส่วนตอนปล่อยบอลให้เบี่ยงมือซ้ายไปข้างหลังเยอะๆรู้ไหมเอาเลย
เยอะๆเหรอ นี่
ซูเนโอนั้นเก่งที่การคุมบอลเน้นฝึกการส่งบอลให้แม่นยำเข้าไว้
โอ้ยโอ้โหเต็มๆเลยโอ้โห
เข้าหน้าเซฟ
เอ้ย
มีคนอยู่ว่าถ้าอัดโดนหน้าคนโดนไม่ต้องออกจากสนามยังไงเล่า
เฮ้ยโดราเอมอนหน้ากว้างก็ทำลูกเซฟได้ง่ายอะดิอ่ะนั่นน่ะละโดราเอมอนฝึกพิเศษเอาหน้ารับเลย
เซฟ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 
โอ้ย ขอไปเซฟแทนจะได้หรือเปล่า แปลกจังเลยผลของแก๊สเดมาติกเนี่ย ถ้าคิดตามเวลามันน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนี่นะ
เอาฝึกฝึกเข้าไปไม่มีเวลาให้พักหรอกนะ พวกเราต้องชนะ
การแข่งดอชบอลระหว่างเมืองครั้งที่สิบห้า
อยู่คนละบล็อกแบบเนี้ยหมดสนุกเลยฮะ ดูท่าพวกนายคงแพ้ก่อนมาเจอหน่อยแน่
ไป ว่าไงนะพวกฉันจะชนะได้แล้วก็ดูดิ
ข้าไม่มีทางหรอก
กวน
อะค่ะมาเริ่มการแข่งเลยดีกว่านะคะ สู้ๆนะ
ไปเลยไป
เลย เฮ้ย
เฮ้ย ชัยโย
ทีมใจแอนเข้ารอบทีมซุปเปอร์ดอจจี้เข้ารอบ
เฮ้ยนี่แน่
อ้าชัยโย
ดีมากเลยทุกคน
เยี่ยมไปเลยนะพวกเรา ต่อไปเป็นรอบชิงระหว่างทีมซูเปอร์ดอจจี้กับทีมใจแอนนะคะ
ทีมกระจอกงอกง่อยอุตส่าห์มาได้ถึงนี่เชียว
หน่อยแน่ทำให้มันสำนึกซะว่าพวกเราไม่ได้ชนะเพราะฟลุกเลยเข้า
โอ้ยจู่ๆก็ปวดท้อง
อะไรอ่ะ
ปวดอ่ะ ดูดูเหมือนจะเครียดมากเกินไปเลยนะปวดท้องขึ้นมาน่ะ
แบบนี้คนในทีมของเราก็ไม่พอละสิเผลอๆอาจจะถูกตัดสินจะไม่ได้แข่งกับพวกนั้นน่ะ
ไม่นะ
นี่ งั้นฉันลงเอง
แต่ว่าขายังเจ็บอยู่นี่
แค่นี้ใช้พลังข่มไว้ได้หรอกหน้าไม่เป็นไรทุกคนอุตส่าห์พยายามจนมาถึงนี่ได้แล้วแต่ฉันไม่สู้ด้วยฟ้าดินจะต้องลงโทษฉันอย่างแน่นอนเลย
ใจแอน
สู้ด้วยกันเถอะนะทุกคน
มาถึงขั้นนี้แล้วก็คว้าแชมป์กันเลยเถอะพวกเรา
โอเค สู้เขานะทีมใจ
เอาสู้
เอาทีมใจแอนสู้ๆเลยสู้เขาสู้เขา
สู้
เฮ้ย โอ้ย
เอานี่ไป
เฮ้ย
โอคุมะของทีมซูเปอร์ดอจี้ขว้างบิ๊กแบร์บอลได้รุนแรงเหลือเกินนะคะช่างเก่งเกินเด็กประถมจริงๆค่ะ ทีมใจแอนจะรับการโจมตีนี้ยังไงคะ
เอาไปอีกนี่
ใจอ่ะเอ้ย อ่อย
เซฟเด้อครับเด้อ
หน่อยแน่นี่เอาไปยี่
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอาแล้วนะ เฮ้ย อ่ะเอ้ยเฮ้ยนี่นะ เอ๊ะ
รับนี่ไปบิ๊กแบร์บอล
จ้าจ้า
โดราเอมอน
ใจแอนขานายจะไหวเหรอ
แค่นี้สบายหายห่วงหน้า เอาละนะจัมปิ้งใจแอนบะอะ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แย่แล้วไง พวกมันร้ายไม่เบาเลยแต่ว่าผู้ชนะต้องเป็นฉัน เย้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอ่ะ
ใจแอน
เฮ้ย โนบิตะฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนนะ
เออ อืม
ทีนี้ก็ดวลกันตัวตัว
อีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลาค่ะ
เก่งมากโนบิตะ
สู้เขาโนบิตะสู้สู้ เฮ้ย
ปิดฉากแล้วนะบิ๊กแบร์บอล
โอ้ย
เซฟนะครับเด้อ
จัมปิ้งใจแอนบอล
โอ้โห โดนคนเต็มๆ เอาเด้อครับเด้อ
โอ้ยชัยโยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วดีใจจังเลย โอ้ยเยี่ยมไปเลยเนาะ <laughs> ดีใจจังเลยเนาะชนะแล้ว ผู้ชนะคือทีมใจแอนค่ะ